เฮ้ยใครอะใครอะคนนี้ใครอะ
มึงใครเนี่ย ไอ้โอ๊ต ฮะ ไอ้โอ๊ต
กดค้างไว้เพื่อเข้าสมาคมกดแล้ว
ครับพี่เพีย
เพียสกดอะไรไม่รู้เก็บไม้มาพันกว่าชิ้นนะเพียสเอาออกไง
เฮ้ย
อ๋อนี่ไงรู้แล้วไม้หายไปไหน
โคตรเยอะ
เนี่ยอยู่ที่ตัวเพียสเพียสเลยขยับไม่ได้อะ
ออนวอนเบิ้มเด็ก
<laughs>
โอ้
อ้อนวอน
โหเลือด4,000เลยยิงดอกละหนึ่งปะเนี่ย
RVDIA
ไม่ต้องเถียงกันเดี๋ยวพี่เปิดให้
4,100
เลเวล38
อืม
จูมิโกะช็อปร้านเติมเกม ราคาถูกสะดวกรวดเร็วและปลอดภัยเพียสเติมเองมาหลายปีแล้วนะคะ เปิด 10 โมงเช้าถึงตี 2 search ได้เลยใน Facebook จูมิโกะช็อปหรือ Line แอดจูมิโกะนะคะ ที่สำคัญแอบกระซิบถ้าบอกว่ามาจาก piasps อาจจะได้ราคาพิเศษด้วยนะ น้องน่ารักจังเลย ตกใจเราเหรอน้อง คืออะไรนะหอคอยคือกุญแจสำคัญ ต้นไม้มีความจริงอยู่ อะไรอะ ทำไมหุ่นดีขนาดนี้เอวบางร่างน้อยอะแล้วเราต้องเกิดที่ไหนกันก่อนอย่าเพิ่งวูบอย่าเพิ่งวูบโอเค ไปครับเกิดณจุดนี้ใช่ yes มาแล้ว เรามาถึงก็เย็นแล้วล่ะเอ้ยเราต้องทำอะไรก่อนอ่ะอันนี้ก่อนละกันกดเสาก่อนละกันกดเสา teleport ก่อนบีสร้างเก็บกิ่งไม้เอ้ยใครอะใครอะคนนี้ใครอะ
มึงใครเนี่ย ไอ้โอ๊ต ฮะ ไอ้โอ๊ต
กดค้างไว้เพื่อเข้าสมาคมกดแล้วเข้าร่วมสมาคมแล้วไปตรงที่ทุกคนอยู่อะเหรอคะพามาบ้านก่อนอุ๊ยอะไรอะอุ๊ยตัวอะไรเต็มไปหมดเลยเราแย่งสัตว์เลี้ยงจากเพื่อนได้เปล่าคือเราสามารถอยู่ร่วมกับบ้านเดียวกับเพื่อนได้เหรอจริงเปล่าเราก็ไม่ต้องสร้างบ้านดิเยอะจังเลยน้องทำอะไรกันอยู่อะ น้องหดหู่แผลแตกร้าว
เป็นไง
เก็บกิ่งไม้ที่ตกอยู่หรือตัดไม้เพื่อเก็บวูดไหน
เฮ้ยเหรอ หน่อยเลยได้ไหม
เจมส์
พี่เจมส์ก็เอาขวานออกมา
เจมส์มานี่หน่อยขอเข้าคิวหน่อย
เอาขวานออกมา เอาขวานออกมา
เก็บแล้ว เอ้ยไม่ใช่
ขวานอะครับพี่เพีย
เพียสกดอะไรไม่รู้เก็บไม้มาพันกว่าชิ้นนะเพียสเอาออกไง
เฮ้ย
อ๋อนี่ไงรู้แล้วไม้หายไปไหน
โคตรเยอะ
เนี่ยอยู่ที่ตัวเพียสเพียสเลยขยับไม่ได้อะ
ไหน
ทิ้งไหมทิ้งใช่ไหมไม่ใช่ทำลาย
อยู่นี่อยู่ข้างหลังพี่
ทิ้งเนาะ
เอามาเลยครับเอามาเลย
เอามาเลยแต่ว่าเพียสเดินไม่ได้อะ
อ้าว
เอาทำไมเอา
เพราะของมากเกินไป
เออว่าเหมือนกันเลย
ที่นี่แบบว่าใช้แรงงานน้องหนักมากเลยอะ
จริง
หดหู่หดหู่แผลแตกร้าว
นี่
ลากมาที่
พี่ไปยืน
อุ้ย
ช่องลำตัวครับ
ตากไอ้นี่ก่อน
ช่อง
น้อง
ก็ได้ครับ
ลำตัว
นอนกันหมดเลย
กองไฟครับ
พี่ปอจะเอาอะไรพี่ปอ
ออนวอนเบิ้มเด็ก
<laughs>
โอ้โห
อ้อนวอน
เก
น้องน้องหิลับฝันนอนเถอะอย่ามาทำงานที่นี่เลยปอทำไรอะปอ
น
เดินไม่ได้
ปอไปเผลอปอดูในกระเป๋าเผลอเก็บไม้แน่นอน
ไหนพี่ไม่ได้วะ
กดแท็บกดแท็บ
เออใช่ใช่ใช่
เออเจอเหตุการณ์เดียวกันเลย
ดูนะพอเรากด F มาปุ๊บครับพี่เพีย
เพียสกดอะไรไม่รู้เก็บไม้มาพันกว่าชิ้นนะเพียสเอาออกไง
เฮ้ย
อ๋อนี่ไงโอ้เลือด4,000เลยยิงดอกละหนึ่งปะเนี่ย
สวัสดีไอเอ็ด
ไม่ต้องเถียงกันเดี๋ยวพี่เปิดให้
4,100
เลเวล38
อุ้ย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 
โอ้โหตีทีละหนึ่ง
ลาก่อนทุกคน
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
มันเอ้ยมันไม่ไล่มันไม่เห็นไล่เลย
อุ้ยมันอุ้ยอุ้ย
เวทด้วยว่ะ
โอ้ยมี
ลาก่อน
skill ด้วย
แล้วพวกเลเวล5มาลุมอะไรกัน อ๊ะ
โอ้โห
โอ้
เทส
ไอ้น้องตัวนี้น่าสงสารจังเลยอะวันๆเอาหัวโขกไม้1,700อันแล้วน้องเอ้ย
ปล่อยเลยพี่ปล่อยแม่งเลยสงสารว่ะ
สุขภาพย่ำแย่ถูกละเลยแล้วก็หดหู่ด้วยอะเราทำยังไงเราโอ๋มันได้ไหม
เราก็ต้องปล่อยน้องไปทำบุญน่ะทำบุญปล่อยสัตว์อ่ะ
<chuckles>
ปล่อยแม่งให้หมดเลย
น่าสงสารอะ
ว้าย
ปวปวจะเอาทิ้งโยนน้องไปไหน
โยนไม่ได้
น้องทำหน้าเศร้าเลย ทำไมไม่มีสัตว์อะไรเลยอะไม่มีอะไรเลยตรงนี้เป็นซากปรักหักพังอะ
เอาคือเอามาเลยวาง
มาก
เอามา
น้องๆ
<chuckles> ทุกตัวเป็นหนอน